ขุนรองปลัดชูเป็นคนที่ไหนกันแน่ บางตำราบอกว่าเป็นคนกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะว่าเคยเป็นเจ้าเมืองกุยบุรีมาก่อน แต่บางตำราก็บอกว่าเป็นคนวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ซึ่งยังหาข้อสรุปที่แท้จริงไม่ได้ ก็จะขอเอ่ยแต่เพียงวีรกรรมของท่านเท่านั้นครั้งเมื่อก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมังระราชบุตรของพระเจ้าอลองพญาและมังค้องนรธาได้ยกทัพเข้ามาทางเมืองมริดและเมืองตะนาวศรีเพื่อใช้เส้นทางเลียบฝั่งทะเลเข้ากรุงศรีอยุธยา ครั้งนั้นขุนรองปลัดชูได้รวบรวมเหล่านักรบเป็นกองอาสาอาธมาศได้ 400 คนไปสมทบกับทัพของพญารัตนาธิเบศรที่กุยบุรี โดยมาสกัดทัพของพม่าอยู่ที่อ่าวว่าขาวกองอาธมาศของขุนรองปลัดชูได้ทำการต่อสู้กับทัพของพม่าซึ่งมีกำลังราว 8,000 คนอย่างห้าวหาญตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงก็ยังไม่มีฝ่ายใดแพ้ชนะ
ขุนรองปลัดชู แห่งเมืองวิเศษชัยชาญ ผู้เกิดในแผ่นดินอโยธยา กูขอประกาศให้ฟ้าดิน จงรับรู้ว่า ทั้งเลือดเนื้อ ชีวิต จิตวิญญาณของกู จักขอซื่อตรง จงรักภักดีต่อแผ่นดินอโยธยา ไม่มีวันเสื่อมคลาย ตราบจนชีวิตของกูจักหาไม่
กูอยากจะเห็น มันตายอย่างช้าๆ
กู ขุนรองปลัดชู แห่งเมืองวิเศษชัยชาญ ผู้เกิดในแผ่นดินอโยธยา กูขอประกาศให้ฟ้าดิน จงรับรู้ว่า ทั้งเลือดเนื้อ ชีวิต จิตวิญญาณของกู จักขอซื่อตรง จงรักภักดีต่อแผ่นดินอโยธยา ไม่มีวันเสื่อมคลายตราบจนชีวิตของกูจักหาไม่
จงอย่าตัดสินใคร ด้วยการได้ยิน หรือได้ฟังความข้างเดียว อย่าเอาไม้บรรทัดของตัวเอง ไปวัดความดีชั่วของใครๆ คนเรามีผิดพลาดกันได้เสมอ แม้แต่ตัวของเราเอง ก็เคยผิดพลาดมาเช่นเดียวกัน จงมีเมตตาต่อกัน ดีกว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมกัน จงให้โอกาสคนอื่น เสมือนวันที่ตนได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกัน ขออวยพร